ก็ในฝั่งของตัว
ครับ
KTB เนี่ยกำไรที่เราคาดไว้นะคะอยู่ที่ 11,180 ล้าน เพิ่มขึ้น 1% year on year แล้วก็ 7% Q on Q ตัวผลักดันหลักๆมาจากขาของตัวเงินลงทุน Fair Value to PL เรื่องของตัวค่าใช้จ่ายที่มันลดลง ก็มีทั้งค่าใช้จ่ายด้อยค่า
ครับ
NPA ที่มันลดลง แล้วก็มีส่วนหนึ่งเป็นไปตาม seasonal ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยคือในฝั่งของตัวสำรองที่มันลดลง หลักๆเนี่ยเรามองว่าในเรื่องของตัวความแข็งแกร่งของตัวลูกหนี้นะคะ ก็คือค่อนข้างดีขึ้น ซึ่งถ้าเรามาดูในฝั่งของตัวสินเชื่อเนี่ยอาจจะเห็นการลดลงนะคะลบ 1.6% Q on Q
ครับ
กดดันหลักๆมาจากขาของตัวภาครัฐ ในฝั่งของตัว NPL อาจจะเห็นการปรับระดับขึ้นได้นะคะ อยู่ที่ 3.1% ก็เพิ่มขึ้นจาก 4Q24 ที่ 2.99 อย่างที่บอกไปนะคะว่าของตัว KTB เนี่ยถ้าจำได้คือเขาจะมีเรื่องของตัวการแปลงหนี้เป็นทุนของตัวการบินไทยด้วย ซึ่งมันช่วยไปแล้วในช่วง 4Q24 แต่ว่าไตรมาส 1มันไม่มีตัวช่วยแบบนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าก้อนนี้มันค่อนข้างใหญ่ ดังนั้นเนี่ยโอกาสเห็นการปรับขึ้นของตัว NPL เนี่ยก็จะมีค่อนข้างเยอะ ถามว่าเรา outlook ต่อจากนี้เป็นยังไง
ครับ
ก็ outlook ต่อจากนี้นะคะพี่บูอย่างแรกเลย งบประมาณภาครัฐที่จะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาส 2เรามองว่าจะเยอะกว่าไตรมาส 1มันก็เลยจะทำให้ในฝั่งของตัวสินเชื่อมีโอกาสกลับมาโตได้ และก็อย่างที่ 2นะคะ
ครับ
ในฝั่งของตัวความสามารถในการทำกำไร โตเด่นกว่ากลุ่ม เราคาดไว้เนี่ย 9% ก็เทียบกับกลุ่มเนี่ยโตเพียงแค่ 4% และอย่างสุดท้ายเนี่ยในเรื่องของตัว dividend อย่างที่ เราเคยบอกนักลงทุนไปนะคะ ว่าเขามีโอกาสปรับเพิ่มในฝั่งตัว dividend payout ก็ปรับเพิ่มตามที่เรามองเลย
ครับ
พอปรับเพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ย yield ทั้งปี 7% เลยนะคะ แล้วก็ของตัว KTB เนี่ยการจ่ายปันผลเขาจ่ายแค่ครั้งเดียว 1 ครั้งต่อปีไม่มีระหว่างกาล
ครับ
ดังนั้นเนี่ย XD ที่จะเกิดขึ้นวันที่ 16 เดือน 4 ที่จะถึงนี้นะคะ นักลงทุนจะได้รับเต็มๆเลย ก็คือเต็มเม็ดเต็มหน่วย Dividend Yield เอาไปเลย 7% ดังนั้นเนี่ย
ครับ
2-3 อย่างเราก็มองว่า KTB เนี่ยแหละก็เป็นตัวที่เรายังชอบอยู่ ก็คู่กับ KBank เลยค่ะ
ครับก็ชัดเจนนะสำหรับธีมที่น้องจูนให้นะครับก็ มองในมุมธุรกิจก่อนนะครับในแง่สินเชื่อเดี๋ยวเรื่องของงบรัฐเนี่ยยิ่งใกล้ๆช่วงท้ายปีงบประมาณเนี่ยภาพมันจะเร่งขึ้นเรื่อยๆนะปีงบประมาณของรัฐคือกันยายนนะครับน้องจูนก็ให้สัญญาณแล้วว่าดูตามปีปฏิทินเนี่ยเดี๋ยว quarter 2 quarter 3มันน่าจะค่อยๆขยับขึ้นเป็นขั้นบันไดนะครับตอนนี้มันยังเป็นช่วงต้นปีงบนะก็การเบิกจ่ายก็อาจจะยังไม่ได้เร่งอะไรมากมายนะครับ ส่วนอีกมุมนึงนะเราคุยกันภาพใหญ่ของแบงก์ว่า asset quality เนี่ยเราคาดหวังนะครับที่เราเคยปูเรื่องราวไปนะ ตัว P loan นะครับหรือ Personal Loan ของ KTB เนี่ยสัดส่วนเยอะสุดในกลุ่มเลยนะครับแล้วถ้ารัฐโฟกัสตรงนี้ซื้อหนี้คืนนำไปแก้ไขนะครับอันนี้มันจะเป็น gap upside เยอะที่สุดเลยนะครับดังนั้นจับตา KTB นะครับเราก็ในเชิงกลยุทธ์เราก็ชอบเหมือนกันนะครับก็เห็นด้วยกับทางพื้นฐานเลยนะครับคำแนะนำเป็นซื้อนะราคาเป้าหมาย27บาทนะครับน้องจูนยังชอบคู่กับ KBank